ฝูงแมงอีนูนนับหมื่นนะครับก็ได้รุมทึ้งต้นยอ ชาวบ้านเขาก็ได้จับเอาไปใส่ตู้เย็นเอาไว้ครับเพื่อที่จะทำเมนูกินเล่นได้ตลอดทั้งปีครับ ที่บริเวณด้านหลังบ้านเลขที่ 262 หมู่ 1 ตำบลคอนบุรีใต้ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ก็มีฝูงแมงอีนูนขนาดเล็กนะครับจำนวนเป็นหมื่นๆตัวได้บุกเข้าไปกัดกินต้นยอครับที่เจ้าของบ้านเขาปลูกเอาไว้จำนวน 2 ต้นจนสีดำสนิทนะครับ ทางเจ้าของบ้านนั้นก็ต้องนำเอาสังกะสีนะครับมาตั้งเอียงเอาไว้นะฮะในถังใส่น้ำแข็งขนาดใหญ่แล้วก็นำหลอดไฟมาล่อแมลงติดตั้งเอาไว้บนแผ่นสังกะสีเพื่อที่จะล่อให้แมงอีนูนที่พากันรุมถึงต้นยอนั้นนะครับหันมาเล่นไฟแล้วก็ตกลงไปในถังน้ำแข็งที่ใส่น้ำเอาไว้เล็กน้อยเพื่อไม่ให้แมงอีนูนพวกนี้กลับขึ้นมาบินใหม่ได้นะครับซึ่งก็ใช้เวลาเพียงไม่ถึง2ชั่วโมงครับก็ได้แมงอีนูนไว้ภายในถังน้ำแข็งนะครับเขาบอกว่าเกือบหมื่นตัวเลยทีเดียว และที่น่าแปลกก็คือต้นไม้ชนิดอื่นที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนั้นกลับไม่ถูกแมงอีนูนพวกนี้นะครับไปกัดกินเลยแม้สักนิดเดียวครับ รวมไปถึง ต้นยอดของ ต้นยอนะฮะของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็ไม่มีแมงอีนูนไปรุมกัดมากขนาดนี้ จากการสอบถามนะครับนางม่องมาแลนวัย 30 ปีเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวนะครับก็บอกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เริ่มมีฝนตกก็ทำให้ต้นยอที่อยู่หลังบ้านนั้นแตกใบใหม่ ทำให้มีฝูงแมงอีนูนนะครับจำนวนมากเข้ามารุมกัดกินใบ ซึ่งจะมากันเป็นประจำทุกปีในช่วงที่เริ่มหน้าฝนเรียกได้ว่าใบยอชุดแรกนะครับก็ต้องปล่อยให้แมงอีนูนพวกนี้ได้กินกันก่อนทุกปีครับ แต่ก็ถือว่ายังดีนะครับที่แมงพวกนี้นั้นกินเฉพาะ ใบยอเท่านั้นไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับพืชชนิดอื่นๆจึงไม่เกิดความสูญเสีย อีกทั้งยังเชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีครับเนื่องจากแมงอีนูนพวกนี้ชาวบ้านนั้นเขาสามารถจับมาประกอบอาหารรับประทานได้ตัวเองจึงนำเอาถังน้ำแข็งขนาดใหญ่แผ่นสังกะสีและก็หลอดไฟมาล่อแมลงและก็ดัดแปลงนะครับเป็นอุปกรณ์ดักจับแมงอีนูนพวกนี้เพื่อที่จะเก็บเอาไว้ทอดรับประทานกันในครอบครัวแล้วก็แจกจ่ายให้กับญาติพี่น้องนะครับที่เขาหากินแมงอีนูนได้ยากด้วยครับ สำหรับแมงอีนูนขนาดเล็กนั้นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคอนบุรีเขาก็นิยมบริโภคกันนะครับในช่วงแรกๆก่อนที่แมงอีนูนนั้นจะเติบโตแล้วก็ออกหากินโดยในช่วงแรกๆนั้นจะมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ200 บาทเลยทีเดียวแต่เมื่อแมงอีนูนมีขนาดใหญ่นะครับออกตามมาชาวบ้านก็จะหันไปบริโภคแมงอีนูนขนาดใหญ่แทน ทำให้แมงอีนูนเล็กนั้นก็ขายไม่ค่อยจะได้ราคาแต่หากมีการรวมฝูงกันนะครับรุมกินต้นไม้จำนวนมากแบบนี้ชาวบ้านนะครับก็จะพากันดักจับแล้วก็เอามาแช่ช่องแข็งเอาไว้เพื่อที่จะเก็บไว้กินในยามที่ต้องการได้ครับส่วนใหญ่ก็จะนำมาทอดกรอบเป็นอาหารรับประทานเล่นนะครับเพราะว่าเป็นแมลงขนาดเล็กที่สามารถรับประทานได้ทั้งตัวเลยครับ